สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับช่องทุ่งกุลาแฟมิลี่แล้วก็ทุ่งกุลาพาเพลินแฟนเพจอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมากินมะม่วงหาวมะนาวโห่กันค่ะ
ว้าว ทำยังไงคะนี่
ใส่น้ำปลาร้าเอ่อข้าวคั่วน้ำปลาแล้วก็
พริกป่น
พริกป่นค่ะ
นิดนึง แล้วก็อะไรอีกลูก
นิดนึง แล้วก็ ไม่ต้องพูดถึงค่ะผงนัวค่ะนี่ค่ะผงนัว เมื่อกี้แม่เทจวดไปเลยนะคะทุกคนรับรอง
แล้วก่อนที่จะเป็นอย่างนั้นแม่แม่ทำยังไงก่อน เอาอะไร แกะเม็ดออกก่อนใช่ไหม
แกะเม็ดออกก่อนแต่
แกะเม็ด อันนี้คือ
แต่ว่าพวกนี้ยังไม่ได้แกะนะคะที่มันเป็นก้อนๆอันนี้ก็จะเป็นเม็ดที่พวกที่แม่
โอเค เม็ดของมัน
แกะ
มันจะมี เป็นยังไงเหนียวเหนียวหน่อยเนาะ
แต่ละอันนี้กรอบมากเลยค่ะเนี่ยกรอบ เดี๋ยวลองกินให้ดูว่ามันกรอบมาก
ชิมดูสิ แซ่บบอแซ่บบอ ซูมหน้าค่ะ เป็นไงคะ เปรี้ยวเปรี้ยววะ
อร่อยค่ะ เปรี้ยว
เปรี้ยวแต่อร่อย
ค่ะ
ว้าว ท่านผู้ชม ดู น่ากิน
มาเดี๋ยวลองให้คุณแม่กินบ้าง
อ่ะ
อ้าวตาคุณแม่กินแล้วค่ะ วันนี้แม่ไม่ได้แต่งหน้านะคะ
อืม